เอาใบใหม่เลย
สวัสดีครับพี่น้อง
คือแกงชอบ
แล้ว
เดินทางกลับ
นะ
โอ้ยพอดีมันตีปากครับ
รถตายพี่น้องเอ้ยรอบที่
เจ็บมือให้ไหมเอ้ย
ใส่ให้ลีรอได
สองขากลับเนาะ
อ่า
ขาไปรอบหนึ่งขากลับรอบสองรอบนี่
บาทเดียวเด้อบาทเดียวบาทเดียวบาทเดียวเด้อเติม
ตายแท้ๆ
โอ้ย
โอ้ยคมหัวมันนี่คมหางมันไหนนี่
พอเติมก็บ่เติม
โอ้ย
โอ้ย
บาทนี้เป็นบาทเติมเด้อมันเติมเติมเติม
สู้สู้กับบ่สู้ลูกก็ได้
โอ้นี่ก็เสียเถอะ
เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเย้
เติม
เอ้ยไปต่อมาเลย
ควันน่ะบ่อยากว้าวเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากคู่ว่านั่งม่วนบ่ม่วนลองมาเด้อพี่น้องเด้อ เออ ถือว่าประสบการณ์ใหม่โลดนี่ แมลงขอยย่านนอนบ่ได้อยู่ข่อยปวดหลังเบ้อ
มื้อแรงแล้วสบายมื้อแรง เนาะ
ใช่ ที่น้ำต้มมากินขวดหนึ่งนอนรับนะ
มื้อแรงนอนแล้วสบายพอไป
เออโทรหาเจ็ดโทรหากินนั่งก่อน
โอ้สวนมัน
เออเราบอกกินค่ะ
หานางซุกโลด
สวนมันสวนมันสวนมันอยู่ใกล้ๆทางน่ะบ่
ไม่เอามันบอกว่ามันกี่อย่างนะ
หืมคนละสวนติ
แม่น
เออมา
มันใกล้ๆโรงเรียนกันเลย
มา
อันนั้นเวียได้เวียที่หนึ่งไง
เออได้โรงเรียนนะ
โรงเรียน
เอามามา
เออ
อ๋อ
หลังโรงเรียนน่ะ
เออ
สวนมันหน้าทางแล้วก็หลังโรงเรียนน่ะ
เออเออเออ
เดินทางกลับแล้วจ้ากลับจากหน้าแล้วก็นั่งรถพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่า โน่นน่ะติงบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ ปวดเบิดเลยระบมไปเบิดทั้งตัวเลย
แม่น้องเจนบ่ปากเลย
ใช่ว่านะได้เนาะอาเนาะฮะเราปวดอยู่ทางล่างนี่มันโหลดรับแรงกระแทกแบบเต็มร้อยเลยนะ อ๋อ
ลบอะไรเลย
กระแทกโอ้เต็มร้อยเลย
ยัง มันมันชนะอีบอกคือได้เจ็ดแปดเจ็ดแปดมา เที่ยงตรงกลาง
อีแม่อีแม่อย่าว่าเป็นไรแม่เอ้ย ลูกแห่งกับภาวนาอยู่ ลูกแห่งกับภาวนาอยู่
ทางไปหายไปหน้าเลยพี่น้อง
ตอนนี้ระบมไปทั้งตัวเลยค่ะ
ทางหลักป่า
ใส่คือด้านหอดโกโก้ใหญ่แทบเบาหมากดกๆนั้นได้ใส่นี่แม่นบ่ต้นนี่บ่
เออได้ได้น่ะเป็น
บ่แม่นต้นนี้
แล้วแล้ว
ต้นกระเดานี่
เออ บ่แม่นต้นนี้บ่แม่น
ต้นผักกระเดานี่ครับ
แม่ทะเลนี่นะนี่
แม่นบ่เออแม่นต้นนี้อลีดกอลี
ต้นผักกระเดานี่
ตามที่เหล่าดิ
โอ้ย
ต้นหัวนี่ไงแบบ
ใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ตามที่เหล่า เดี๋ยวไปนั่งมันจะลาไปสิโต๊ะ
โอ้ย สวยเบาๆกับกระเทยตัวบอบบางเนี่ยเด้อ
รถไถนาสู้ชีวิต
ตอนนี้ร่างกายสิบ่ไหวแล้วจ้า ทรมานไปเลยแอวหนูนี่
มาอันประสบการณ์บ่ก่อนไปเกาหลี
ประสบการณ์ก่อนไปเกาหลี
อีอยากจะไปเกาหลีพงานลายเลยปีนี้
งานลายลีได้
เนาะ
ค่ะ
มันตู้ใกล้ๆนี่
มันกูพามึงไป
ดอกใกล้ๆนี่ข้าวข้าว
ดีแล้วกับอีแม่
ลายก็บ่เป็นหยังดอกขากลับหนูจังสิมาเล่นย้อนหลัง
เดี๋ยวข้ามคืน
หาเงินก่อน
ข้ามคืนหน่อยอ่ะ
นอนนี่แหละ
หาเงินอยู่ก่อนได้เงินมาหนูก็สิมา
ดอกยังนะบ่ดอกเอาเอาหรือบ่
นี่
ตี้เบิดสามสี่คืนไปเลย จัดเต็มที่เลยค่ะ
ดอกบ่แม่นดอกเอานะบ่น่ะ
กาแฟสามซองเลยเด้อบ่ดี
เออ ดอก มา
โอ้จัดไปให้ได้เงินหลายๆก่อน
ไม่ได้มาพอดีสบาย
เอาไปกินซะไหมครับผัว
มือบุญน่ะ
โอ้ย
แยกกันได้กิน
เล่นโหลดลง
กินไปเลยนะตอนกับผัวเด้อ เนี่ยอุ่นพาลูกมาพุทธนี่
ไปกินได้เดียว
เอามาคันมากาแฟมาเจ็ดการบอก
เขาจะมาห่วงบ่
นะ
จากนี้นี่เลย
เขาจะผมมาเฝ้าดอกก็ไปพูดฮัลโหล
จากนี้นี่กับกูกับแม่
เออ
มืออัน
บ้านมันเรื่องงานของเขา
เลี้ยงมาซื้อมาให้แล้วสองงานหาด่างใส่เด้อ
มือแซงแซงคำ มือแซงคำประมาณ
จะมีนี่กับกูกับแม่
กินได้เดียว
ที่ตาเป็นคนไทยปาง
เออมีดอก
พุ่งที่จะนี่จะเนาะ
ที่ก่อน วันนี้ก่อนค่ะ
นั่นนะดาวแต่ที่
ย้อนสิไปแล้วจะบ่ได้กิน
เนาะ
ดอก
รายงานนะเอ้ย
เอา
เรื่อยเลยสิไป
ไปหาบาดาบอกก็ยังบ่ได้กินเทื่อน้อยๆนั่นจักหน่อยเย็นจักหน่อยเย็นจักหน่อยเย็นเนี่ยอู้
แล้วซื้อมันอยู่ได้อีกเลยนี่ ซื้อมันอยู่แล้ว
อ้าว
โอ้
แปด
บ่ได้สะออนอ้วนเลยซื้อมาก็ได้
โอ้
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 โอ๊ย
โอ้
อ๋อ เห็นว่าสิฮอดก็ได้เนาะอือ แน่เอาทางง่ายแหละ
โอ้ยหน่อยแน่
คอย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 เด้อคอยคอย ไม่ อ้าว
โอ้
อ้าว
ย
โอ้ รีบเผาซะแล้วก็ท้องโค่นเลยค่ะ
ฟันโหลด
อยากดาวเรื่องน่ะจะคิดอะไรจะคิดอ่ะ
ฮะ
ป้าเหมือนเอ้ป้าเนี่ยนี่แหละ
เออ
แม่จะคิดอ่ะ ที่เดือดเรื่องแม่เรียกกันนะ
โอ๊ย
มาฮอดเพื่อนเลยพี่น้องมาแต่หน้า
โอ๊ย คอยนั่งรถเมื่อเช้าคอยกะว่าระบมแล้วนั่งไปนั่งอ้าว
โอ้ยไก่ก็กินข้าวมาบ่
ไก่กินข้าวมาแล้วนะ
แล้วอะไรเนี่ย
โอ๊ย
เร็ว โอ้ยลูกแปะ โอ้ย
ไก่กินข้าวมาเบิดแล้วนาน
ไก่กินข้าวมาไก่กินข้าวมา
โอ้ยยิ้มเซยจะแม่นซาดช่วย ชา ไปไล่ไก่นี่ไม่ให้เกี่ยวพูนไก่กินข้าวมาไปเลยนะ โอ้ย กินภาษาไก่เอ้ย
มากินข้าวหมาแล้วมากินน้ำ
เข้ามาแล้วนั่นนะ
เขามาบริณะนั่นเขามาเนี่ยป้าแหละ
กินน้ำ มากินน้ำเข้ามาแต่ว่าไม่ได้กินข้าวดอกมากินน้ำ
ไปไล่แฮปปี้ไว้นั่นนะเห็นอยู่ในคู่นะในคู่นะ
เออมากินข้าวหมาเลย มาจบ
โอ้ย
ถ้ามันกินมาเราซื้อมาได้ที่จะไป
ให้มันกินเบิดโลดซะ
มาเสร็จมา
อ๋อ ลงมาพอลุงแม่ตา
พี่น้องโอ้ยคนละปวด
ออกไปเลยแต่ทงนะบอ
ปลั๊กไฟเด้อปลั๊กไฟถอดปลั๊กไฟหน่อยเด้อถอดปลั๊กไฟลงมาหน่อย
หมักถั่วนะ
มาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย
จะมันซึงลึงซิงลิงนี่จะมันไปอยู่กับบักหลังซะ กลัวยายสอน
นี่แม่มันจะบ่เหี่ยบ่แม่
อุ่นรถซะเนาะไล่เนาะไล่ด้วยไล่งามเลยเนี่ย
แม่ มันเอาไว้ข้างนอกไม่พักห้องเลย
อืมคนละบ่มบ่ได้
ข้างนอกไอ้หลังเฮา
โอ้ยยาวเด้
ลงมาลงมาพี่ลง
ยาวเด้พี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้ ค่อยคือมาเมื่อยแต่มาหมอยแต่มื้อนี้ มื้อแลงขอนอนพักเด้อบ่ทำหยังทั้งนั้น
ต่างไม่ใหญ่ไม่ต้องไปเทนนะสู
หนูเนี่ยบ่ไหวแล้วหนูระบมเบิดแล้วนี่
เออแม่ลูกเราลืมไปได้
พุดลงรถเนี่ย
กูพูดอะไรนะ
ยูกิไปถอดปลั๊กไฟหน่อยยูกิ ไปถอดปลั๊กไฟหน่อย
อีห้าว กูข้าวสิเมื่อนี่สู้ลงมา
แล้วปกติมีใครมาขอประกอบไม่ได้
ไม่ทันหรอกบอกเลย แต่มากกับสามชั่วโมงพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยคนละเมื่อยเด้
เพื่อนมาห้องไปผ่านไม่ใส่
คนละ
สามชั่วโมง
ระบมเบิดละแอวคนนี้ แอวเขาทำงานมาแต่เช้าเลยค่ะ
โอ้สำรวจประชากรเรียบร้อย
น่านน่านน่านไปเอาข้าวมาแม่ไก่กินเบิดแล้วนั่นน่ะ
นี่เขา
โอ้ไปหาหนึ่งโลดข้ามแล้วไปหนึ่งโลดไปดังไฟหนึ่งโลดนะนะ
ตกปกไหวมาพี่มาอำลาป้าลุงพี่เร็วๆ สวัสดีคุณลุงคุณป้า มา กูให้กระเมื่อยสูมาไวๆ
จะกลับแล้วจ้า
แม่มันนั่งอยู่บนบันไดให้เราพาลูกนั่งในบันได
โอ้ยรับก่อนนะ
รับบ่นะ
เออนางรถนั่นก็รับบ่
เอาหัวไปบนบันไดซะเด้อ
เอ้ย
ปะคิดื้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านที่ support ครอบครัวลูกแฝด
สบายดีป่าลุง
สบายดีผู้ใหญ่ใจดีจ้ะ
จ้า จะได้เมียแล้วนะ
สภาพแต่ละคน
เอ่อ
แฮปปี้
แฮปปี้ <chuckles>
อย่างไรก็ดูแลจัดการตัวเอง
อืม แม่น
อ่ะบักลูกเก่าบ่ไปยืนอยู่ห่ะออกแม่
มันสิเข่ากล้องลูกเก้า
อืม
ออกมาอ้วน
อ๋อไม่ได้เป็นลูกเขยแม่
มันอยากเป็นลูกเขยบ่
ไป
เอาคนใด เชื่องคือกันนะบ่ เชื่องคือกันนะ
แฮปปี้
ดีใจยุตนีมาหอนเพื่อนเหรอ
อ่า
โดย
แพ้ดีใจยกมือขึ้นโอ้
หาว
หนึ่งสอง
โห
สาม
อ้าวอ้าวพ่อก็ดีใจบัดนี้แม่
อ้าวพูน <chuckles>
โอ้ย
กับลูก
บ่ได้ดีใจเลยอุ่นกับอีแฮปปี้
เป็นยังคือผู้ดีใจอุ่นฮะเอาแล้ว
มันเป็นได้อุ่นบอกเหตุผลมาดูฮะ
คิดฮอดทางพุ่นบ่
กินฮอดป้าลุงบ่หรือว่ากี่ฮะ
โอ้ยคิดฮอดทั้งปลาลุงแน่แล้วก็วิทย์พอลุงไปแล้วก็อนาคตจักบ่ฮู้จักสิเป็นจั่งใดถามหาอนาคตบ่
อ้าว
อืม
บ่ฮู้ว่าสิอยู่คือเก่าบ่
สู้กันไปหั่นล่ะ
สู้ไป
สู้ไปเออ
เพิ่นเพิ่นซอยส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะเพิ่นก็
เออ
ข้าวก็ได้หลายเติบได้กินกันเถิกมื้อนี้ก็วิตแหละ
นี่กวิทเนาะ นี่ชีวิตนี่ชิ้น
อืม
ซุเจ้าก็เบาแล้ว
บ่เป็นหยังหรอกเฮาวิทย์หนีแล้วเฮาก็สบายใจหรอก
นี่บริแค้นข้อแค้นข้าเฮามันกวิทมันก็ดีใจ
เอาไปใช้หนี้เขาอันนี้ก็ได้อืม
ได้ห้าสิบพันเราก็สามารถไปซื้อข้าวได้
ไก่ไก่กินข้าวอยู่นะ
แม่น
ได้แสนหนึ่งเรา
โอ้ย
ล้างล้างล้าง
สามารถไปซื้อข้าวได้
บ่ไหวดอก
เออล่างไปรายการไป
ไปล้างแน่
ไปแล้ว
โอ้ยว่าเท่งเท่งเท่ง
ไปล่างไปล่างแม่ล่าง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ล่างไปเบิ่งล่าง
ของใส่ของซอยก็
ตัวนั้นมันกินไก่เออตัวนั้นมันกินข้าวมันก็จับตัวนั้นแหละไปกิน
พอดีปิ้งจาก <chuckles>
ไม่ได้ปีมน
แฮปปี้คือบ่ดีใจฮะเป็นหยังเป็นหยัง
ว้าวดู ไปยังจะบริใจ
ฮะ
กินฮอด
คิดฮอด
กินฮอดไผอ้าวมาฮอดเข้าประเทศยังบาทนี่
นอนในประเทศคืนเดียวคนหล่นใส่ประเทศละ
เหาหล่นหั้นติ
เฮาหล่นใส่เลยแสดงว่าเฮาคิดฮอดกัน
เอาหล่นใส่ประเทศ
คณะครอบครัวลูกแฝดขอขอบอกขอบใจลูกแฝดที่ใจร้ายจ้ะที่พอลุงมาส่งเด้อแต่พอลุงก็ได้มาส่งตอนเพื่อนฮอดชาติเลยจ้ะแล้วก็ขอบใจไปยังเขาของเงินทองจ้ะขอบใจไปยังผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทุกคนที่มีน้ำใจกับครอบครัวลูกแฝดขอให้
อาจจะกระโตกึบกับบ่เป็นหยังดอก
เป็นสุขภาพเข้มแข็งสุขภาพแข็งแรง
มันบ่อยู่แม
อายุวันโนสุขะพละมันยืนยืนจ้ะ
อันพวกอันมักมักเล่นเอาใส่ซ่องข้างล่าง
สู้ๆบัดนี้ฮะสู้กันไป
สู้ไปนี่แหละ
ได้เงินก็เราก็ได้ซื้อข้าวได้ซื้อกินบัดนี้เราบ่
มักถั่วมักหยังเอาใส่ตู้เย็นไว้
นั่นเนาะบ่มีหนี้มีสินเด้อืม
ได้เป็นหนี้แล้วเด้มันก็เบาแล้วสบายสบายใจ
โดย
ได้ขีดมันก็เป็นของเฮา
ขึ้นมา
หากระเปาะกระป้อมแล้วกันหาได้กัน
โดย
อ่าก็
นะ
อืม
มีอยู่ดอกน้ำกิน
มีอยู่
อ่าพอได้กินดอก
โดย
เพราะว่าการที่บ่เราเป็นเราบ่ได้เป็นหนี้เราก็สบายใจบ่
แม่
เดี๋ยวเราเป็นหนี้ก็ได้คือเขาก็สิคิดนำ
ข้าวก็สิได้กินรายเดือนเติบอยู่ดอก
แม่น ได้มาลอยหนึ่งก็เป็นของเขา
โดย
เอาข้าวในเฮือนภาษาไก่
รักษา
โดย
คักๆแล้ว
เมียนดีๆแล้วได้มาเนาะ
ซื้อผ้าตั่งมาโปกไว้
โดย
อันยังมีแบบ
เครื่องใช้ที่การที่ลุงบอกนั่นบ่แม่นสิให้ลูกเล่นอยู่
อำลาพาจาก สบายดีพี่น้อง
เออ
พวกแฟบสบอกสบู่ยาสีผองสีฟัน
ต้องเมื่อแล้วบ่
สันหลอกสันไล่นะ
หลายๆอย่าง
สวัสดีพี่เลิศแล้ว
ทุกอย่างหั่นแหละ
Happy Happy birthday
กลับป่าแล้วบัดนี้
มื้อแลงกะ
Happy
สิกินหยังก็กินปลาทูตำบักถั่วแล้วง่ายๆ
บาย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 
ปลากระป๋อง
บ๊ายบาย
มาแม่ไม่ก่อนเอากินหอดมาแล้วแม่ไม่ก่อน
แม่มากอดประเทศไหม
แม่กับประเทศ
โอ้ย
อืม
โอ้ยน้ำตาคลอหน่วยแล้วลูกข้อย โอ้ย
หอดบ่
เฮ็ดเฮาออโต้ย
พี่น้องโทรหาประเทศ
แม่นโทรเอาเว้ากัน
โทรหา
<laughs>
มาแล้ว
มีแล้วเฟซประเทศนะ
หลานคิดฮอด
บ่มี
ป้าตัวไข่ยังเต็มอยู่เลยเฮาเลยนะ
ยัง บ่มี
โอ้ย ไปนอนนำประเทศบ่แม่นแพ้เฮาประเทศปวดหัวบ่จ้ะ
เออมันแพ้บางคืนน่ะวะว้าย
แม่นข้าหัวแม่เอื้อยนำบ่จักเมื่อคืนนี้
ยายคือว่า คือว่าคุณยายเอายาขาเฮามาเมื่อวาน
เออ
เบิ่งเด้อยันน้องไปกินเด้อยาขาหาวนะไปเปิดน้ำให้ลุงหน่อยอยากล้างหน้าเด้
อันตรายเด้อ
ไปเปิดได้นะ
โอเคค่ะ เมื่อป่าแล้วบัดนี้นะอืมอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคน
อืม
ขอบคุณหลายๆ
อืม
ดำนาเจอ
จ้ะ
อืม
กันค่ะ
ก็แหละปีหน้าปีในเออ
เดินทางสวัสดิภาพเด้อเดินทาง
ปีหน้าปีในเพาะ
ไปบ่ดำนานะ
บาย
กัน
ปีโรงเรียน
ได้ที่ไปดำหน้าน่ะ
หมดสี่คนเลย
สี่คน
แน่
คนนั้นสิคนนั้นไหนสิไปยกมือขึ้น
มาดิ ถุงมือ
โอน
เออ
ผู้ได้ไปเปิดหน้า
อ้าวอ้าวอ้าว
สอง
ไม่ลุงนะ
เออสี่คน
สี่คน
มันสิไปเลยได้นี่
อืม
บ่ไปก็บ่มีกินแล้วช่วงหน้า
อืม
อ้าวบ่ไปสุกะหิว
แม่นและช่วงไหน
<laughs> ได้ก็สู้ๆ
ไปดำหน้าแล้วจังมา
ผู้อยู่ก็สู้ผู้ไปก็สู้
บ่ดำบ่แม่นว่าดำนาอยู่แค่ปีโรงเรียนนะเดือนไหน
ทางทีมงานนี่ก็สู้คือกัน
ไปเลย
เดือนหา
อืมปีโรงเรียน
อืม
อือ
ทะลังสงกรานต์
พฤษภา
โดย
ก่อนดำหน้าก็จะไปเนาะไปหาอยู่หากิน
บายปีนี้แม่เอื้อยบ่อยู่ฉันให้แม่เอื้อยไปป่าอะไรปีนี้ อืมไปดำนาช่วยพ่อลุงปีนี้นะ
พฤษภา
โอ้สปีดผู้เดือนเก้าพอจังเขาอีก
ให้เขาเปิดเทอมพอดี
อืม
ห่อขันสากประดับดิน
โอเคขอบคุณทุก
สาม
ผู้เดือนเก้า
กำลังใจคลิปบรรยากาศสนิทขอบคุณหลายๆค่ะ
เดือน พอดีแหละข่าวสึก มันกลุ่มกว่าสาม